คว้าครึ่งวงการแสดงเรื่องไหนเรตติ้งพุ่งกระฉูด รวม 15 นางเอกของเอสกันตพงศ์เปิดผลโหวตเคมีคู่ไหนชนะเลิศ 1. เอสกันตพงศ์ปูเป้เกศรินจากเรื่องเพลิงพาย 2. เอสกันตพงศ์นาวทิสานาถจากเรื่องแม่เวีย 3. เอสกันตพงศ์แพนเค้กเขมนิจจากเรื่องพรมแดนหัวใจ 4. เอสกันตพงศ์แซมมี่คลาเวลจากเรื่องบอดี้การ์ดสาว 5. เอสกันตพงศ์ปุกลุกฝนทิพย์จากเรื่องเรือนล้อมรัก 6. เอสกันตพงศ์เปรี้ยวทัศนียาจากเรื่องสารวัตรใหญ่ 7. เอสกันตพงศ์ฮาน่าลีวิสจากเรื่องกุหลาบเกราะเพชร 8. เอสกันตพงศ์เอมมี่กลิ่นประทุมจากเรื่องมือปราบมหาเฮี้ยน 9. เอสกันตพงศ์จักรจันทร์อามคำสิริจากเรื่องเสือสมิง 10. เอสกันตพงศ์กรีนอัศดาพรจากเรื่องขมิ้นกับปูน 11. เอสกันตพงศ์เกรซการเก้าจากเรื่องลิขิตอริสยา 12. เอสกันตพงศ์แพรวเชอร์มาวีจากเรื่องเล็บครุฑ 13. เอสกันตพงศ์แม็กกี้อาภาจากเรื่องฉกน้ำหวานอันธพาลหลุบไป 14. เอสกันตพงศ์หยกธัญการจากเรื่องดุจดาวดิน 15. เอสกันตพงศ์สกายมาเรียจากเรื่องคุณแม่แก้ขัด